วันนี้จะมาสอนการตีบัตเตอร์ครีมแบบง่ายๆนะคะ ส่วนผสมมีแค่ 4 อย่างเท่านั้นค่ะ เราจะตีเนยให้เป็นครีมนะคะ เนยที่ใช้จะต้องเป็นเนยที่เย็นแต่ว่านิ่มค่ะ ถ้าใครไม่อยากใช้เนยขาวนะคะ ก็ใช้เนยแทนในสัดส่วนของเนยขาวได้เลยค่ะ แต่เนยขาวนะคะก็จะช่วยให้ครีมนั้นทนความร้อนได้มากขึ้นค่ะ ตอนนี้เนยเป็นครีมดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ จากนั้นเราจะตีด้วยความเร็วสูงนะคะ ประมาณ 8-10 นาทีค่ะ เนยจะฟูขาวแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ นมข้นหวานที่เราใช้นะคะ เราจะแช่ตู้เย็นให้มีความเย็นจัดค่ะ ตอนนี้เราจะตีด้วยความเร็วต่ำค่ะ เมื่อเราใส่นมข้นหวานจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะตีต่อไปอีกประมาณ 1 นาที เพื่อไล่ฟองอากาศแล้วก็ให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ บัตเตอร์ครีมที่ตีเสร็จแล้วจะมีความเนียนละมุนแบบนี้นะคะ ใช้พายคนเพื่อเช็คส่วนผสมที่อยู่ก้นอ่างอีกทีนึงนะคะ คนผสมให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้บัตเตอร์ครีมที่พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากผสมสีนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสีน้ำ สีเจล หรือสีน้ำมันนะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็คนผสมเช็คความเข้มอ่อนของสี โดยที่เราเป็นคนกำหนดเองได้เลยค่ะ ในกรณีต้องใช้บัตเตอร์ครีมสีเข้มๆมืดๆนะคะ เช่นสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำเนี่ย ถ้าจะใช้สีผสมอย่างเดียว จะต้องใส่สีไปเยอะมากๆ นอกจากจะเปลืองสีแล้ว ยังทำให้บัตเตอร์ครีมเหลวอีกด้วยนะคะ ให้ลองใส่ผงโกโก้ผสมน้ำมันลงไปช่วยดูค่ะ ถ้าสีน้ำตาลก็ผสมแล้วก็นำไปใช้ได้เลย แต่ถ้าอยากได้สีเข้มเพิ่มมากขึ้น เราก็จะผสมผงโกโก้และน้ำมันเพิ่มลงไปอีก ถ้าอยากได้สีอ่อนลง เราก็เพิ่ม บัตเตอร์ครีมลงไปค่ะ อยากได้สีเข้มเพิ่มค่ะ ก็เลยเอาโกโก้ผสมน้ำมันเติมลงไป ในกรณีของสีดำนะคะ เราก็จะใส่สีดำเติมเข้าไปในขั้นตอนนี้ แล้วก็เพิ่มการแช่ตู้เย็นข้ามคืนเข้าไปอีกหนึ่งขั้นตอน ก็จะได้บัตเตอร์ครีมสีดำที่ออกมาดำสนิทมากขึ้นค่ะ